สมผู้หญิงเฮ็ด
แม่นแน่นได้ค่ะวะจำนี้กะ
เฮ็ดตามภาษาผู้หญิงเฮ็ดแหละได้สำเร็จกันแล้ว
กะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้กะอยู่บ้านสายบุญเด้อพี่น้องเนาะมาอยู่บ้านสายบุญกะมาหาผู้วงนี่แหละพี่น้อง โดยแบบมาหาผู้วง เพราะว่าเพิ่นพักเวียกมื้อนี้เนาะมื้อวันอาทิตย์พี่น้องเลยก็มาเจอไอ้ตุ๊กเพิ่นเฮ็ดหัวใหม่บ่หรือว่าจังใดพี่น้องเนาะโอ้ป้า พี่น้องจากพี่ช้างอันนี้มีไม้แถมอีหยังเนาะพี่น้องเรียนอยู่เพิ่นเฮ็ดใหม่งามพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะ เฮ็ดกลางแดดเลยพี่น้องตอนนี้ อืม โอ้ เพิ่นเอาไม้เป็นอันนี้อาร์ตเลยเนาะ อืม สบายดีเด้อไอ้ตุ๊กเด้อ
โดยสบายดี
อ๋อเฮ็ดกลางแดดคักอีหลีเนาะอันนี้
เอาหัวให้หัวไหม
อืมตัวตัวเก่ามันเป็นจังไดมันอันนั้นบ่
มันโยดมันคุหมด
อ๋อ มันต่ำโพดเนาะ
โดยแป้งใหม่
เลย เอาใหม่เลยบัดนี้ อันนี้ก็อันเห็ดใหม่ว่าตัวนี้ก็
เห็ดใหม่หมด
พี่น้องมามื้อนั้นยังบ่มีได้เนาะ
แป้งใหม่หมดแหละ
เลยเห็ดใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องโอ้ เนาะ ยังแต่หัวเอ้ยซาเพิ่น <laughs> เพิ่นเอาตะนางพี่น้องเนาะตะนางอัด แบบนี้แหละก็มันก็บ่มีแนวอันเข้าได้เนาะไอ้ตุ๊กเนาะ
เอองัวกับเขาบ่ได้
แม่น อืม
เอาเห็ดเป็นแหวะมันกับเขา ยังเห็ดทางหลังอีก
อืม อืม
ดูแป้งข้างหลัง
ทางหลังก็สิแป้งไหม้บ่
แม่น
เออเห็ดเป็นเบิดเลยพี่น้องไอ้ผู้หญิงกันเนาะเก่ง
เขารอบังดูทางในนะ
เก่งเบิดเลยติ
เบิ่งเบิ่งหันแล้วอะไรได้ทางในนะ
เป็นเลย เออโอ้ พี่น้องคักอันนี้บัดนี้เนาะ สะอาดสะอ้างเลยพี่น้องมาเมื่อนั้นทำความสะอาด อืม
แฟนอะไรได้
โอ้ แปลนเบิดเลยพี่น้องไอ้ตู้เพิ่นเฮ็ดเลย อ๋อคักคักเนาะ <laughs> ต่อ
ใส่ได้ป่ะหัวใหม่นี่
โอเคค่ะว่าคักคัก แน่นเบิดแล้ว <laughs> ออกเห็ดออกแบบเองเลยอะตุ๊ก
ออกแบบเองเลยเองเลย
เลย
ม่างไม้เก่ามาแต่กระตุก
อืม
กระตุกมัน
เก่งเก่งเนาะ
จะเป็นพานเด้
อ๋อมาออกมาแล้วก็เลย
ม่างออกมาพอเห็ดบนนางเย็นมันเลอะนั่นให้มันโล่ง
เลย
ก็เลยม่างออกมาเห็ดหัวโต มีผลงานต่อ
<laughs> เห็ดหัวใหม่เลยติ
หัวใหม่เลย
เออ
ตะปูกับตะปูเก่า
เนี่ยเอาตะปูเก่าแล้วเห็ดให้มันนั่นเนาะ
ผู้ใหม่บ่มีเงินซื้อเด้
แม่นซื้อกับแพงเลยตุ๊กเนาะ
แต่คอนต่อเก่าแล้วก็มาอันเอาใส่
เอ อคักคัก
เบ็ดเบ็ดเอาใหม่
ทางพี่ก็เอาผ้านี่อัดเลยเห็ด
เบ็ดเบ็ดเห็ดใหม่เลย
คัก <laughs>
กันขี้ฝุ่นตัวไหน
โดย การขี้พุ่น
เวลาลงขี้ฝุ่นเด้
อืม
ขี้ฝุ่นก็มาพิ้วเขา
แม่นเลย หัวอัน เพื่อนแคมทางเนาะเฮาก็อัดเรียนแบบนี้แหละ
ดินมันก็ดินไงดินขี้ฝุ่นเลย
อืม โดย
เอากันขี้ฝุ่นไว้
มื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องไอ้ตุ๊กเนาะ
เฮือนลายมือเลย
โดยอืม
อนามัยเฮือนเมียนเฮือนเห็ดหัวเฮือนก่อน
แม่น
ระวังยังมีเวียก
มีแต่ทั้งผัวเพิ่นและออกไปเฮ็ดเนาะเฮ็ด
มีแต่คนไปแต่มัน
อืม
เฮือนมีเวียกเฮ็ดเวียกเฮือน
เฮ็ดเวียกเฮือนแป้นคักพี่น้องบัดนี้ <laughs> แป้นสำเดินวัดเอ้อเฮือนไอ้ตุ๊ก
มันนั่นช่วงนั้นมันยามคนปลูกบวบเลยเฮาสิตัดสิได้มันมันกำลังอันนั้นเด้
โดย
มันมันหมดมาบวบเลยตัดทิพย์มันอย่างเงี้ย
เฮ็ดหัวตอกหัวพี่น้องเฮานี่ตอกดอกเดียวก็ฮักซ้ำบ่จัก <laughs> เบี้ยว
เคยเลย เคยเห็นเคยลูกบัวก็ยังเห็นเอง คนเก่านะ
เฮ็ดเองเบิดเลยบ่ตุ
เฮ็ดเอง
อืม
ลูกเกิดมา จักมามา
<laughs>
มาหมอน
สังกะสีบังทั้งเทิงพี่น้องอัดครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งก็เป็นปอง เพราะว่า
คุณแน่
แม่น
กันกี่พุ่นแน่
ขี้พุ่นเนาะแคมทางติ
แกมทาง
รถกายมากก็ไงกุ้มกุ้ม
ไงกูพูดนี้เลย แต่สีคะแนนน้อยนึงบ่หลายกันน้อยนึง
<laughs> ได้
แม่
<laughs>
ลุก ยัง
คัก
ตอนนี้ก็แน่มันแหละ
มาเบิ่งหัวใหม่ไอ้ตุ๊กพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวเก่ามันบ่คักเพิ่นว่าเฮ็ดใหม่
ไหมกระเป๋ามันอยากโย
เนาะทางนี้ก็ อืมมันโยติ
โยมันมันนั่น
อืม ทางในอันนี้ก็จะเป็น หัวอันนี้ แหน่หน่อยตุ๊กเนาะ
สมผู้หญิงเฮ็ด
แม่นแหน่นได้ค่ะวะจำนี้ก็
เฮ็ดตามภาษาผู้หญิงเฮ็ดแหละได้สำเร็จกันแล้ว
พอมันมีแนวอาร์ตเนาะ มันก็หาเนี่ยนะ
เอาเป่ามา เราตีบริไปบริทานปะ
ยังบ่ทันจูดเท่านะ
กองแล้วบ่
กองเมียนแรกอยู่ในเฮือนผูกกันยังกองหนึ่งทานนะแต่ว่ายังบ่ทันจูดซื้อขี้เลื่อยเขาขี้เลื่อยใหม่หั้นนะ อัน
เออ
รถหนึ่งแสนป้ายนี่แหละแล้วก็เมียนอยู่เต้าถ่านเก่า <laughs> ยังบ่ทันแก่ขึ้นเทิง
เออเสียมันเพื่อนพูด
แม่น ว่าสิจูดอยู่พุ่นก็คิดอยู่ <laughs> น้ำก็บ่มีว่ะยามแล้งซ้ำเนาะ
บริน้ำบ่ไปทางน้ำบ่
ทางอยู่แต่ว่ามันบ่ได้
มันบ่แห้งบ่
แม่นว่า
เออ
ว่าขี้หินมันหลายเกินหั้นนะมันเลยทางบ่ได้
น้ำบ่นั่นเนาะ ก็ไปดูพี่อ่ะ พี่แกใกล้อีกบ่
จูดอยู่พี่ก็นั่นอยู่แต่ว่ายากแต่เฮาเที่ยวหั้นแหละ
แม่
เที่ยวทั้งเที่ยวทั้งใดมาจอบ อืมไม่เลี่ยนๆเลยมันเฮ็ดโอ้คัก
เวลาลมมันจะบ่นั่น
แม่น
มันจะบ่ดังสังกะสี หอมนิดนึง ลมพัดจะมาดังต่างๆนะ
ทางนั้นเพิ่นก็ทางน้ำบ่หรือเฮ็ดอีหยังอะนะ <laughs> พี่น้อง
จากทางน้ำใหม่ว่ะคือว่าทางอะไรนึงแหละ
เออ เนาะ
มันมีจัง
คัก
ทางเทนึงแล้วมันตันหมด มันเจาะอะไรได้ทีนึง
เลย
แต่ผมก็หัก
เอ้ยตุ๊กเพิ่นเฮ็ดหัวใหม่พี่น้องเนาะหัวเก่ามันโยโพด <laughs> ทางนี้ก็ปวกกินเบิดแล้วเนาะปวก
เรากินมาแหละเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟใหม่
แม่นเออ ผู้หญิงก็เฮ็ดเป็นพี่น้องเก่งเนาะตอกคำผู้ชายผู้ใดตุกนี่ <laughs> สบายดีน้องโซก
โดยสบายดี
<laughs> ทางพุ่นกับป้าพี่น้องหยาบๆมาเลย
นายไปใส่บุญไลน์เนาะเดี๋ยวนี้
<laughs> แม่นหยาบหยาบ
นายไปใส่บุญไลน์เลย
อืม
ยามแค่นั้นเนี่ยว่าอะไรบุ
หลายพี่น้อง เด็กน้อยเนาะ แปลงจักอยู่ทางนั้นกันเนาะตะลุดตะลุดอยู่
เวลาคุณเพื่อนจ้ะ
อืมต้นตะกบบ่เอ่ยนี่แม่นบ่
แม่นคุณตะโก
เออเขียวงามอันนี้เนาะ
ผู้ที่ได้ห่ม
แม่น
ผู้ที่ได้เป็นห่มเลย
<laughs> ต้นตะกบน้อย กำลังขึ้น โอเคเลย
เขาก็เอาไปเพราะว่าจะงัวเขาอยู่เด้
ดีเลยตุกมันอยู่ทางหนาเนาะ
แม่น พอดีอาศัยแบบมันลมเลย
ถ้ามันสูงขึ้นนี่ก็มีเตียงเนาะ
แม่น
โอ้นอนเย็น
เพราะว่าเขาอาศัยตันงัวน้ำนั่นนะหัวนะ
เลย
กับงัวมันก็จงไปถึงเลยหมดเลยงัวมันจง
อืม แม่นเลย
ตอนนี้งัวมันก็ไปถึงมันก็วิดมันสูงไง
อืม ผูกทางพี่กะทางในเด้อพี่น้องทางนี้เนาะ
งัวพอ
งาม แล้วบ่บัดนี้
นี่อะไร
อืมแน่นพี่น้องเนาะคุ้ยนี่ก็ได้ยินในรังกะซีหน่อยหนึ่งหั้นแหละ
พอใหม่มันว่าอ่อนนะดิ
แม่น
มันใหม่ตอกติดกันแล้วมันใหม่มันบดแข็ง
เฮ็ดเองเลยเพิ่น
อืม
มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะพี่น้องบ่ได้ไปโรงเรียนเด็กน้อย
มืออื่น
<laughs> แตกตั้มๆแล้วแถวนี้เนาะพากันลิ้น
แท็กซี่
ได้บัดนี้เนาะ
ได้เรื่อง
อืม คักอยู่
แล้วเรียบร้อย
เล็กตะปูเล็กตะปูเก่าแล้วเรามาเอามาตอก
เรียกผู้เก่าถอน
แม่น
บ่มีแต่ผู้ใหม่มันแต่กับผู้เก่ากับมันยังใส่ได้อยู่เพราะมันลายอยู่เลย
เลย
เอาไปฟัง
เออดินบล็อกกะเมียนแบบนี้เนาะตุกเนาะ จัดจัดสร้างเมียนติ
มันเจ๊อะไรได้มันแปลนหัวมันมันหก
โดย
มันใช่ไหม มันจะมีอะไรหัวตัวหนังเป็นประโยชน์ไหม
อันนี้ก็ มางออกมาแล้วเนาะมางเอาไปเฮ็ดหัวใหม่
มาเคยหัวไปแล้ว ให้ติดต่อจ้ะ
แม่น
ให้สิเก็บออกอีกหนึ่งเลย
อืมเนาะมันหกไปหน่อยแนวเก่าๆเฮาเมียนนี่
สิเมียน แล้วสิเก็บเมียนได้เนี่ยแล้วเก็บแป้งบดเมียน
โดย
ติดต่อไปเที่ยงในต่างหากอีก
ทางนั้นก็แป้งจักโอกระถึกอยู่พี่น้องเลย <laughs> จักติดบ่ได้วะ ผักบัวอันนี้ก็ปักใส่หน่อยตุกเนาะ
บัวซื้อมากิน
อืม
ซื้อมากินแหละกับมัน
เดี๋ยวมันก็เป็นเนาะ
พอพักบัวเลยเด้
อ่า
แต่หัวมัน
งามอยู่
พอหัวมันไหนเขากินใบมันไหนหัวมันปลูกมันคือโต มันให้นะเขากระปลูก เห็ดไม่สุก
มงก็ไวๆหน่อยตุกเนาะ
อ๋อข้าวนี่ไปไม่เอาเสือคิดกัน พี่ช่างเลยค่ะพี่ช่างเลยค่ะโอ้ย วันนี้มีฉันจบจะโซ่สาวเนี่ยบริซอยยังเลย อ่ะ
ยังเฮ็ดบ่เป็นยังเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยผมเป็นกระจับซอยมือซอยยังไงใครนี่
<laughs>
ผู้ที่เห็นให้หืนมาสอบมา คุดมากลนให้มันหกอย่างเงี้ย
โช มือพักโรงเรียนแบบนี้เลยติ
ไงคือ
มือใดไปโรงเรียนเงียบ <laughs> เงียบเหงาเลยเด็กน้อยเนาะ
ใครแน่
ถ้า
ใครแน่ค่ะวันนี้
ถ้าแบบว่า มีคนมาอยู่หลายนี่แฮ่งหลายเลยเด็กน้อย
ก็มีอีกเลย
เอาอันนั้นอันนั้นเป็นไม้ยังซะไม้อันในหลุม <laughs> ทางทางนอกหั่นนะ
ไม่นะดิ ไม่เขาเห็ดเพดานนี่
อืมไม้อันนั้น
เก็บมาตั้งตุ่มเก่ามาได้ใหม่นี่
อืมมีแต่เอามาแต่ตูบเก่าไปเลย
แม่ มาแต่ฝุ่นแก้วตั้ง
<laughs>
มาแล้วก็มาแอมอยู่นี่ดิ
โดย เห็ดก็พอเอามาแซมใส่เนาะเห็ดหัวกะเด้เฮาก็ไข่ในเฮาแนมไปทางเนี่ยก็
ยังใครเนี่ยมันเฮือน
แม่น มันก็บ่โล่งปานใด
เป็นหัวเป็นหาวเนี่ยครับของหักของเหนียวใครเนี่ยงัวกับ
อืม ทางหลังก็ยังสิเฮ็ดอยู่บ่ไอ้ตุก
ยังไม่ได้แปลงทางกันมีแต่สิแปลงหัวซื้อ
อืม เนาะ
อันนั้นไม่ได้ออกไม่ได้มีแต่สิต่อหัวแปลงหัวแปลงใหม่พอมัน
โอ้ แม่นแม่น <laughs> มันฮักบ่ไอ้ตุกมันอันดอกอยู่บ่
มันมันดอกอะไรมันใหม่ทางไพ่เลย
อ่าพี่น้อง
นี่สิแปลงใหม่
ทางหลังมันก็ฮักเบิดเลยเนาะเพิ่นว่า เฮ็ดใหม่หั้นแหละบาดนี้
แปลงใส่ใหม่ห้าเสาซะอีก
เลย
อยู่จีจะแก่เสามา
แปลนเบิดเลยเพิ่นทำความสะอาดบัดนี้เนาะ
สูงเขายังบ่แห้งค่ะ
อ๋อ จูดมันยังบ่แห้งมันก็บ่ติดแหละ มันไหม้สังไพ่มันดอกไวแล้วเนาะ
ไม่สำคัญ กับหมัดมันเสือพางมันพลอย
เลย
มันรุด แป้งแล้วก็
ทางหลังเฮือนเพิ่น
เอา ใหม่ใหญ่ใหม่สำคัญมาซ้อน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 ใส่แล้วก็ หาหาวมาใส่
โดย
เปลี่ยนเสือกมัดใหม่พลอยมาเลยเอาเสือกพางมัดมัดกันงัวเป็นเสือข้าวซื้อ
มัน มันกระด้นเลยตุกเนาะบ่แม่นเดี๋ยวนี้
มันก็แต่พ้นผู้
<laughs> แม่นเลย
เดี๋ยวมาอยู่มันก็เดียว แป้งมาเมื่อนี้
ช่วงนี้ก็ยามแล้งเนาะมันก็หาวเบิดแล้ว
หามันนั่น เอากับแป้งใหม่หัวมันหัวกินทั้งตีมันเล็บมันเป็นเสาใหม่เสาก็เอาแป้งใหม่
อืม โดย
หัวขึ้นมาเลย
ปวกหลายแถวนี้ก็ได้
แป้งขึ้นใหม่
ต้นมะเขือแห้ก็บักใหญ่ <laughs> เนาะแก่เบิดแล้วเนาะ เป็นเลยได้นี่เป็นหลายเลย
เป็นลายแล้วอันนี้เลยมันจะห่วยเลย
อืม เลย
เป็นเมียง
มาเมื่อนี้ก็มาเจอไอ้ตุ๊กตอกหัวพี่น้องเนาะตั้มตั้มอยู่ <laughs> สางหัวใหม่ติ
สั่งหัว สั่งหัวใหม่เป็นหัวใหม่ให้เพื่อนใหม่
เอ้าพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ยังกะหาแนวเห็ดแล้วเนาะ
เออยังแค่อีกยังเลยโอ้โห
เลย
เห็นหัวยังคาทางอยู่ยังหัวแล้วเห็นหัวตัดงัวก่อนบอกเวลาเห็นหัวยังเหืองัวว่าทางนั้นบ่เห็น
โอ้ เลย เออเสียงจักทางนั้นกับพี่น้องเลยเนาะ แปลงจัก เอ้าพี่น้องบัดนี้ก็สิจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาเห็นในตุ๊กเพิ่นอ่าเฮ็ดหัวใหม่พี่น้องเอ้ยก็แวะมาเบิ่งเพิ่นว่าว่า แล้วบาดนี้เนาะ แล้วเสร็จสิ้นพี่น้องแหน่หนาอยู่ได้เนาะเพิ่นเฮ็ดกะ เอ้าไอ้ตุ๊กเอ้ยเนาะสิจบคลิปไปก่อนบาดนี้สบายดีเด้อเนาะ
สบายดีผมขอใจละลายเนาะ
โดย โดยพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะพบพ้อกันเนาะตีคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี